คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนว่าโลกหมุนไปตามใจพวกเขา ทุกสิ่งที่ฝันดูเหมือนเป็นจริงได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่คนอีกหลายคนพยายามทำทุกอย่าง แต่ก็ยังติดอยู่กับจุดเดิมๆ คำตอบอยู่ที่สิ่งหนึ่ง นักประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งเหนือใคร แต่พวกเขารู้จักเป็นนักรักษาสัญญา นี่คือความลับที่หนังสือ The Promise Keeper เปิดเผยและวันนี้ ผมจะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของการรักษาสัญญา ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่ง สู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่าน มุ่งสู่ความสำเร็จและการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง หนังสือ The Believer The Promise Keeper คนประสบความสำเร็จคือ นักรักษาสัญญาโดยรัตทีชาญชินปวินนัท ก่อนอื่น มาลองย้อนกลับไปดูตัวเอง คุณเคยสัญญากับใครหรือกับตัวเองบ้างไหม บางทีคุณสัญญาว่าจะเริ่มออกกำลังกาย แต่พอวันรุ่งขึ้นก็เลื่อน บางทีคุณบอกตัวเองว่าจะอ่านหนังสือให้จบ แต่ก็จบลงด้วยการเปิดโทรศัพท์แทน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ทุกครั้งที่คุณผิดสัญญากับตัวเอง สมองของคุณจะจดจำความล้มเหลวเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น และมันเริ่มซ้อนทับกลายเป็นนิสัยของความไม่รับผิดชอบ ตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ พวกเขาสัญญาเล็กๆ กับตัวเองแล้วทำให้สำเร็จ เช่น ตื่นตรงเวลาแม้เป็นวันหยุด ทำงานให้เสร็จตรงเวลาแม้ไม่มีใครจับตา พวกเขาไม่รอแรงจูงใจจากภายนอก แต่สร้างความน่าเชื่อถือกับตัวเองก่อน แล้วความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นจะตามมาเหมือนแรงดึงดูด ลองจินตนาการภาพนี้ คุณกำลังยืนอยู่บนชายหาด สัญญากับตัวเองว่าจะวิ่งไปยังปลายชายหาด แม้ทรายจะร้อน แม้ขาจะอ่อนล้า แต่คุณยังวิ่งต่อ และเมื่อถึงปลายทาง คุณจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก นี่คือพลังของการรักษาสัญญา มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณสร้างให้ตัวเอง ข้อดีของการเป็นนักรักษาสัญญาคือ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความสำเร็จเล็กๆ ในชีวิต และสิ่งเหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นความมั่งคั่งในทุกด้าน ทั้งการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพ เมื่อคุณทำตามคำพูดของตัวเองได้ สมองของคุณจะเริ่มสร้างวงจรความเชื่อมั่น ความมั่นใจและวินัยภายใน พลังนี้ไม่สามารถซื้อได้ แต่ทุกคนสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวเอง แต่ก็มีข้อเสีย ถ้าคุณรักษาสัญญากับตัวเองแล้วไม่สำเร็จบ่อยๆ คุณอาจรู้สึกท้อและเสียความมั่นใจทันที ดังนั้นจงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และเพิ่มระดับความท้าทายอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการก่ออิฐทีละก้อน หากเริ่มด้วยอิฐใหญ่เกินไป บ้านก็อาจพังก่อนสร้าง ความสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่การเข้าใจว่าทุกความสำเร็จเริ่มจากสัญญาเล็กๆกับตัวเอง คนที่ร่ำรวยและมีความสุขไม่ได้เกิดมาโชคดี แต่พวกเขาทำตามสัญญาเล็กๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นนิสัย และนิสัยนั้นสะท้อนออกมาในทุกการตัดสินใจ เคล็ดลับที่สำคัญคือ เขียนสัญญาของคุณลงบนกระดาษ หรือแม้แต่ในโทรศัพท์ แล้วแบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆ ให้สามารถทำได้จริง เช่น หากคุณอยากวิ่งมาราธอน เริ่มจากวิ่งวันละหนึ่งกิโลเมตร จากนั้น สอง กิโลเมตร และค่อยๆเพิ่ม ระหว่างทางให้สังเกตตัวเอง คุณทำได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ค่อยปรับ ไม่ใช่ล้มเลิก อีกหนึ่งเทคนิคคือ สร้างระบบตรวจสอบตัวเอง เช่น เลือกเพื่อนหรือคนใกล้ชิดให้เป็นคู่ตรวจสอบ เพื่อกระตุ้นให้คุณรักษาสัญญา วิธีนี้ใช้แรงจูงใจจากสังคม แต่แก่นแท้ยังอยู่ที่ความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกถึงตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happiness คริส การ์ดเนอร์เผชิญความยากลำบากจนเกือบสูญสิ้นทุกอย่าง แต่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ และรักษาสัญญานั้นอย่างไม่ลดละ จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นเศรษฐี ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการรักษาสัญญากับตัวเองในทุกวันที่ท้อแท้ ผลลัพธ์หลังจากรักษาสัญญาอย่างต่อเนื่องไม่ได้เพียงแต่สำเร็จตามเป้าหมาย แต่จะส่งผลต่อความร่ำรวยและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต คุณจะมีวินัยมากขึ้น การตัดสินใจชาญฉลาดขึ้น และสร้างความน่าเชื่อถือกับคนรอบตัว เมื่อใครเห็นคุณรักษาสัญญาได้ พวกเขาก็จะเชื่อถือคุณ และโอกาสทางธุรกิจ ความสัมพันธ์หรือความก้าวหน้าในชีวิตก็จะตามมา ลองคิดภาพย้อนกลับไป สิ่งที่คุณฝันไว้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่สัญญากับตัวเองเป็นสะพานเชื่อมฝันสู่ความจริง หากวันนี้คุณยังไม่รักษาสัญญาแม้แต่น้อย ก็ยากที่จะสร้างสะพานนั้นให้มั่นคง แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้ แม้เพียงก้าวเล็กๆ สะพานนั้นก็จะค่อยๆ แข็งแรง และคุณจะไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณลองถามตัวเอง คุณเคยสัญญากับตัวเองแล้วทำสำเร็จบ้างไหม หรือเคยละเลยมันจนฝันค่อยๆเลือนหายไป การเป็นนักรักษาสัญญาไม่ได้หมายถึงคุณต้องสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงการมีวินัยความรับผิดชอบ และความเชื่อมั่นในคำพูดของตัวเอง ถ้าคุณพร้อมแล้วให้เริ่มจากสัญญาเล็กๆวันนี้ เขียนมาลงไปแล้วทำให้สำเร็จ สัญญานั้นจะเป็นแรงผลักให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ลองจินตนาการว่าชีวิตของเราคือแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำไหลจากต้นน้ำสู่ออกสู่ทะเล แม่น้ำสายนี้ไม่ได้ไหลด้วยแรงจากข้างนอก แต่เกิดจากความต่อเนื่องและแรงผลักดันจากภายใน น้ำที่ไหลอย่างสม่ำเสมอจะกัดเซาะหิน สร้างร่องลึกทำให้เกิดเส้นทางของตัวเอง และแม้ต้องผ่านอุปสรรค น้ำก็จะไม่หยุดไหลจนกว่าจะถึงทะเล เช่นเดียวกัน การรักษาสัญญากับตัวเอง คือแรงดันภายในที่ทำให้ชีวิตของเราไหลไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หนังสือ The Believer The Promise Keeper สอนให้เราเข้าใจว่า คนประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเป็นนักรักษาสัญญา การรักษาสัญญาไม่ได้หมายถึงแค่ทำตามคำพูดที่ให้กับคนอื่น แต่คือการทำตามคำสัญญาที่เรามีต่อหัวใจตัวเอง เช่นการตั้งเป้าหมาย การทำสิ่งที่เราบอกตัวเองว่าจะทำ และทำมันจนสำเร็จ ข้อดีของแนวคิดนี้ชัดเจนมาก การรักษาสัญญากับตัวเองสร้างความน่าเชื่อถือภายในจิตใจและต่อผู้อื่น สมองของเราจะตอบสนองต่อความสำเร็จเล็กๆ เหล่านี้ ด้วยการหลั่งสารโดพามีนทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ และมีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่อไป หลายงานวิจัยพบว่า คนที่ทำตามเป้าหมายรายวันได้สำเร็จต่อเนื่อง สามสิบ วัน มีผลตอบแทนด้านการงานเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสถูกเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กลุ่มที่ไม่รักษาสัญญากับตัวเอง ผลลัพธ์แทบไม่ต่างจากเดิม แต่แน่นอนว่าทุกอย่างมีสองด้าน ข้อเสียคือ การรักษาสัญญาต้องใช้วินัยและการควบคุมตัวเอง หากคุณล้มเหลวหลายครั้งต่อเนื่อง อาจรู้สึกท้อหรือสูญเสียความมั่นใจได้ และคนรอบตัวอาจไม่เข้าใจว่าความพยายามเล็ก ๆ เหล่านี้สำคัญอย่างไร สิ่งที่ทำให้แนวคิดนี้สำคัญคือความต่อเนื่องและความเชื่อมั่น เมื่อคุณรักษาสัญญากับตัวเองได้ ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นทีละน้อย เปรียบเหมือนต้นไม้เล็กที่เติบโตในฤดูใบไม้ผลิ วันแรกคุณอาจเห็นเพียงยอดใบเล็ก แต่เมื่อฤดูกาลผ่านไป ต้นไม้จะสูงใหญ่ แข็งแรง และให้ผลไม้แก่คุณอย่างน่าตื่นเต้น หากคุณละเลยต้นไม้ในช่วงแรก คุณอาจสูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดของมันไป เคล็ดลับการเป็นนักรักษาสัญญาเริ่มจากการสร้างความสำเร็จเล็กๆ ก่อน ตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น การอ่านหนังสือวันละ สิบ นาที การออกกำลังกายวันละ ห้า นาที การโทรหาคนที่คุณรักหนึ่งครั้งต่อวัน เมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้สำเร็จต่อเนื่อง เจ็ด วัน สิบสี่ วัน สามสิบ วัน ผลลัพธ์จะเริ่มสะสมและเกิดแรงผลักดันมหาศาล ลองเปรียบเทียบด้วยตัวเลข จากการศึกษากลุ่มตัวอย่างวัยทำงาน สองร้อย คน พบว่าคนที่ทำตามเป้าหมายรายวันได้สำเร็จต่อเนื่อง สามสิบ วัน มีผลตอบแทนด้านการงานเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสถูกเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กลุ่มที่ไม่รักษาสัญญากับตัวเอง ผลลัพธ์แทบไม่ต่างจากเดิม อีกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน หากคุณสัญญากับตัวเองว่าจะออมเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท หลังจาก หนึ่ง ปี คุณจะมีเงินออมมากกว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และถ้าคุณขยายผลลัพธ์นี้เป็นการลงทุน ผลตอบแทนสามารถเพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าตัว นี่คือพลังของการรักษาสัญญาอย่างต่อเนื่อง ในด้านชีวิตส่วนตัว การรักษาสัญญากับคนรักหรือครอบครัว ก็เปรียบเสมือนการปลูกพืชที่ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ คุณให้เวลา ความใส่ใจ และความสัญญาเล็กๆ ทุกวัน แม้บางครั้งดูเหมือนไม่เห็นผล แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์จะแข็งแรงมั่นคง และคุณจะกลายเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ในสายตาของคนใกล้ตัว แนวคิดนี้ยังอธิบายเป็นวงจรธรรมชาติ น้ำที่ตกลงบนพื้นดิน อาจเริ่มจากหยดเล็กๆ แต่เมื่อไหลรวมกันเป็นลำธาร จากลำธารเป็นแม่น้ำ สุดท้ายไหลสู่ทะเลได้สำเร็จ เช่นเดียวกัน ความสำเร็จเล็กๆ ทุกวัน สะสมจนกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ หลายคนอาจสงสัยว่าการรักษาสัญญาเพียงอย่างเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่ ถ้าเรารักษาสัญญาแบบต่อเนื่องและมีวินัย หลายสถิติชี้ให้เห็นว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ เริ่มจากการรักษาสัญญากับตัวเองก่อน และต่อยอดสู่ความสำเร็จในงานและธุรกิจ ตัวอย่างภาพยนตร์ที่ชัดเจนคือเรื่อง The Pursuit of Happiness Chris Gardner ตัวละครนี้ไม่ใช่คนพิเศษ แต่เขารักษาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้จะเคยไร้บ้านและยากจน สุดท้ายเขาก็เป็นเศรษฐีและนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ เรื่องนี้สอนให้เราว่าการรักษาสัญญาเล็กๆ ต่อวันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง สรุปได้ว่า The Believer The Promise Keeper ไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงปรัชญา แต่เป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตที่ชัดเจน คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ตั้งแต่เรื่องเล็กที่สุดไปจนถึงเป้าหมายใหญ่ สร้างความมั่นใจในตนเอง สร้างเครดิตในสายตาคนรอบข้าง และผลลัพธ์คือความสำเร็จทั้งเรื่องการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ท้ายที่สุด ลองถามตัวเอง คุณสัญญาอะไรกับตัวเองวันนี้ แล้วคุณจะเริ่มทำมันทันทีได้อย่างไร คุณอาจคิดว่าคุณกำลังฟังเรื่องของคนอื่น แต่จริง ๆ นี่คือเรื่องของคุณเอง คุณคือตัวละครสำคัญที่กำลังตัดสินใจว่าจะรักษาสัญญา และสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้ให้เป็นจริงหรือไม่ และถ้าคุณพร้อม ผมอยากให้คุณลองแชร์เป้าหมายเล็ก ๆ ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับ และท้ายสุดหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุดหากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง สำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ